สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ปลั๊ก USB นะครับสำหรับ รถมอเตอร์ไซค์แบบกันน้ำ ผมก็จะเอามาติดกับ มอเตอร์ไซค์ของผมคือ cb500x ปี 2019 ทีนี้จะติดในรูปแบบที่ว่า ก็จะมีรูด้านซ้ายมา ให้นะฮะแต่ว่าไม่มีปลั๊ก ก็เลยอยาก ถ้าจะไปซื้อแบบยึดบาร์ GPS มันก็ได้ แต่ผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ยรูเขาให้มาแล้วก็ จะปิดไว้เฉยๆมันก็ขัดใจฮะ ก็เลยสั่ง แบบหลายๆคนนะฮะหลายๆคนก็ติดที่รูบางคนก็ติดที่ GPS แล้วแต่ความชอบความสะดวกนะครับ ทีนี้ผมก็สั่งแบบนี้มา จาก Lazada นะครับ ในราคา100 กว่าบาทมั้งฮะ รวมส่งก็140 บาท นะครับ มาดูกันนะฮะ ภายในก็จะมี ตัวอุ๊ย ขอโทษครับ ตัวปลั๊ก USB นะครับพร้อม ตัวปิดกันน้ำยางก็ ใช้ได้แหละแต่มันก็ไม่ใช่เนื้อแบบยืดหยุ่นอะไรดีเลิศ ดึงแรงๆอาจจะขาดได้นะถ้าที่ดู นะครับ แล้วก็มีตัวล็อก กับเบ้า นะครับ มาให้ แล้วก็ จะเป็นสาย ไฟนะครับ สองเส้นก็คือมีบวกกับลบ อันนี้ก็น่าจะไปที่ แบต ส่วนอันนี้ก็ มีขั้วบวกก็เสียบเข้าขั้วบวก ขั้วลบ นะครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวต้องลองไปลองไฟก่อน ที่แบตรถว่า ไฟเข้าไหมไฟมาไหมนะครับก็มีฟิวส์มาให้ การขาด อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูทดลองไฟกันฮะ เราก็เปิดเบาะรถเรียบร้อยนะฮะเรามาดูว่าไฟเข้าไหมนะครับ ก็โดยจิ้มตรงไปเลย ไฟเข้านะฮะ จริงๆเขาให้สายมา เราจะต่อแบบ โดยตรงก็ได้ ต่อสายหน่อยเพราะสายมันสั้น ก็มาที่แบตเลยก็ได้ แต่ผมต้องการให้ ปิดสวิตช์ ตัวนี้ก็ดับ เปิดสวิตช์ ก็มีไฟเข้า นะครับผม นี่นะครับ ก็คือ ช่องที่ปี 2019 เขาให้มา ก็จะเป็นช่อง ประมาณนี้กลมๆ แล้วก็แกะยางออก ส่วนปลั๊ก ที่พูดถึงที่ผมจะนำมาใช้ว่าจะเป็นสวิตช์ ผ่านกุญแจนะครับ โรงงานก็จะซ่อนมาตรงนี้ นี่ คือตัวนี้ฮะ ซึ่งจริงๆปลั๊กตัวนี้ มันก็มี ตัวผู้มาให้แล้วนะ แต่ว่า ไม่มีพิน หรือว่าไม่มีแป้นเสียบ ปลั๊กซึ่งเขามีมาให้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าผมจะใช้ปลั๊กแบบนี้ เพื่อให้ผ่านสวิตช์กุญแจ ผมก็ต้องซื้อ ปลั๊กกันน้ำที่เหมือนกันแบบนี้มาเช่นกัน ซื้อมาจาก Lazada เหมือนกันเลย มีขาย เดี๋ยวจะแจ้งไว้ท้ายคลิปครับ เพื่อ จะมาเอา ขามันกับบูทกันน้ำ เราก็มาเริ่มติดตั้งกันเลยนะฮะ โดยสายของ USB ที่เราซื้อมาเนี่ยสองด้านเนี่ย เราตัดหางปลาที่เขาให้มา ที่สำหรับยึดแบตออก ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ เพื่อจะมายึดกับขาตัวนี้นะครับ ตามด้วยเรามาเช็คไฟ สายสองเส้นนี้ ปลั๊กตัวเมียที่ติดกับรถมา สีเขียวจะเป็นลบนะฮะ สีม่วงจะเป็นบวก แล้วก็ มาดูว่าถ้าเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ย สีไหนเป็นสีไหนนะฮะ สายดำนะฮะ ถ้าดูอย่างนี้นะด้านขวาเนี่ยเป็นลบนะครับ ใส่เข้าไปเลย ซึ่งรูของตัวรถนะฮะ กับ ไอ้เจ้า USB เนี่ย ใส่ไม่ได้ครับติดนิดนึงดังนั้นเราก็ต้อง modify เจียมซะหน่อย นิดหน่อยฮะเพื่อให้มันใส่ได้ไม่เยอะครับ มาเริ่มกันเลย เราเจาะรูเรียบร้อยแล้วเราก็นำสายนะฮะ บวกเสียบบวกนะครับสีดำลบคือเสียบเข้าไป ลบนะครับ ก็ร้อยสายผ่านรู ยังไม่ต้องแน่นก็ได้ครับเผื่อผิดพลาด เอาแค่พออยู่ก่อน เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำสายมัน มาเสียบ กับปลั๊กของมัน ก็เรียบร้อยนะครับที่เหลือก็เก็บสาย เป็นการเก็บสาย ให้เรียบร้อยแค่นั้นนะ เป็นการจบครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะถ้ามีประโยชน์ นำไปใช้ได้ ก็ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ